นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Life Force How New Breakthroughs in Precision Medicine Can Transform the Quality of Your Life and Those You Love ของ Tony Robbins เมื่อหนังสือของนักพัฒนาตัวเองมาเรียบเรียงและเป็นคนที่สนับสนุนและเขียนเองในส่วนของการให้เราจะมีพลังชีวิตที่ทรงพลัง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีชีวิตที่ดีแน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือจิตใจ แต่แล้วร่างกายเนี่ยมันก็เป็นเหมือนสารถีที่เราจำเป็นจะต้องขับเคลื่อนไปเหมือนที่เขาเปรียบเปรยว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนั่นก็หมายความว่าทุกครั้งที่เรามีใจที่มีความสุขกายเราก็ย่อมมีความสุขตามไปด้วยและแน่นอนว่าการดูแลจิตใจและร่างกายเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่เรายังจำเป็นจะต้องดูแลและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมก็ยังมีความคิดว่าหนังสือเล่มนี้สามารถช่วยชีวิตของคนหลายๆคนไม่ว่าคุณจะตกที่นั่งลำบากไม่เป็นโรคร้ายแรงโรคภัยไข้เจ็บใดๆก็ตามเราทุกคนจำเป็นจะต้องสร้างเสริมกำลังใจเพื่อให้เรามีชีวิตต่อไปอย่างทรงพลังจุดเริ่มต้นของหนังสือเล่มนี้ผมเชื่อว่าคนเขียนเนี่ยพยายามที่จะรังสรรค์สุขภาพที่ดีให้กับผู้คนมากมายและแน่นอนการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีได้นั้นเราจำเป็นจะต้องค่อยๆเรียนรู้เรื่องของการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันเพราะชีวิตประจำวันนี่แหละจะส่งผลต่ออนาคตได้มากที่สุดถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ใส่ใจสิ่งที่เราทำในวันนี้เลยในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีผลที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้และไม่สามารถที่จะทำนายทายทักได้เลยเราจึงจำเป็นจะต้องค่อยๆเรียนรู้จากวันนี้ให้มากที่สุดเรากินอะไรเรานอนอย่างไรเรามีความคิดอย่างไรในแต่ละวันสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องครุ่นคิดและก็ต้องเน้นย้ำตัวเองอยู่เป็นประจำผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะสุขภาพใจที่เราควรจะให้ความสำคัญมากที่สุดเพราะมันส่งผลต่อร่างกายส่วนหนึ่งที่เราต้องมีความคิดที่ดีในแต่ละวันนั่นก็หมายความว่าความคิดที่ดีนั้นส่งผลต่อการที่เรากินอยู่หลับนอนนั่นหมายความว่าเราก็จะเลือกกินในสิ่งที่ดีมีประโยชน์แล้วเราก็จะนอนเร็วตื่นเช้าหรือว่าเราอาจจะมีระยะเวลาการนอนที่ค่อนข้างสมมาตรกันร่างกายเราทุกๆคนมีความต้องการสารอาหารและก็การนอนหลับที่ไม่เท่ากันเราจึงต้องค่อยๆเช็คลิสต์และก็ถามตัวเองว่าเราเนี่ยมีการนอนหลับและการกินเพียงพอหรือยังและส่วนที่สำคัญกว่านั้นนั่นก็คือการให้เรารู้จักตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้เราสาะแสวงหาจิตใจที่เราควรจะยืนหยัดหรือว่าควรที่จะรักษาจุดยืนเอาไว้ให้แน่นแฟ้นเลยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมติเรามีชีวิตที่ไม่มั่นใจว่าเราควรจะทำอะไรต่อไปเราก็จะไม่รู้ว่าวันนี้เราควรจะหยุดบางสิ่งทำบางอย่างหรือว่าควรจะทำอะไรบางสิ่งที่มันดีต่อชีวิตของเราจริงๆนั่นหมายความว่าเราทุกคนต้องหาความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นต้องมีข้อมูลในการใช้ชีวิตแล้วสิ่งที่เราหลีกเว้นไม่ได้เลยนั่นก็คือสอบทานตัวเองในแต่ละวัน เราอาจจะมีความคิดที่ดีอยู่แล้วจิตใจที่โอเคมั่นคงอยู่แล้วแต่อย่าเพิ่งประมาทและอย่าเพิ่งชะล่าใจว่าเราทำมาดีที่สุดแล้วจริงๆหลังจากนี้เราก็จะเรียนรู้มากขึ้นว่าเราอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องแก้ไขและปรับปรุงและนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้ชีวิตของเรามีพลังงานในการใช้ชีวิตดำเนินต่อไปโรคมะเร็งน้อยลงกว่าสมัยก่อนแต่ก็เพิ่มอัตราเร่งที่สูงกว่าสมัยก่อนเช่นกันเราจึงต้องสังเกตร่างกายตัวเองทุกวัน แล้วผมเห็นข่าวผู้คนมากมายที่ มีรุ่นราวคราวเดียวกันกับผมไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุ 25-30 ปีช่วงวัยนี้ผมเชื่อว่าเป็นช่วงวัยที่เรามี life force ที่สูงหรือมีพลังชีวิตที่สูงที่สุดแต่แล้วทำไมหลายคนประสบปัญหาเป็นโรคมะเร็งโรคมะเร็งนั้นถึงแม้จะมีอัตราการเกิดที่น้อยลงแต่โอกาสที่มันจะเกิดเร็วขึ้นเนี่ยสูงมากขึ้นเยอะเลยนั่นหมายความว่าเราอาจจะมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปภูมิอากาศสภาพแวดล้อมหรือสิ่งใดก็ตามที่มันปนเปื้อนมากับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการกินหรือว่าแม้กระทั่งการนอนหลับที่เราไม่ค่อยได้นอนหลับกันสักเท่าไหร่บางคนทำงานหามรุ่งหามค่ำถือซะว่าโอเคฉันเป็นวัยรุ่นฉันก็เพิกเฉยในการที่ฉันจะต้องนอนหลับไปเพราะมองว่าพรุ่งนี้มันก็ไม่ได้กระทบอะไรมากแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันก่อให้เกิดสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าสารมะเร็งแน่นอนสารตัวนี้มันเป็นสารที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่เกิดเนื้อร้ายได้ทั้งหมดเรามีเนื้องอกกันอยู่แล้วแต่เราไม่ได้จะเป็นเนื้อร้ายกันทุกๆคนเนื้องอกนี้มันก็จะส่งผลต่อระบบร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นการขวางกั้นการปิดกั้นหรือว่าการหยุดชะงักให้บางสิ่งบางอย่างไม่ได้โฟลว์อย่างสิ่งที่มันควรจะเป็นหน้าที่ของทุกคนก็คือสังเกตตัวเองให้มากขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเริ่มคิดไม่ค่อยออกเริ่มมีความมึนงงหรือว่าเวียนหัวตลอดเวลาเราอาจจะต้องพักผ่อนให้มากขึ้นหรือเปล่าอาจจะต้องตั้งคำถามกลับไปว่าการที่เราใช้ชีวิตเนี่ยเราใช้ชีวิตผิดกันจริงๆไหมยิ่งเราทำงานหาเงินเราได้ใช้เงินในบั้นปลายจริงๆหรือเปล่าให้เราเร่งสร้างตัวเองให้เราเร่งมีความคิดแล้วมีความเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าเราจะต้องแบ่งเวลาให้มากขึ้นและสิ่งที่สำคัญยาอาจจะไม่ช่วยอะไรขนาดนั้นถึงแม้ว่าหนังสือเล่มนี้จะเน้นย้ำว่ายาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องรับประทานและก็ต้องเรียนรู้ว่ามันจะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นมาแต่เราก็ต้องห้ามปรามตัวเองแล้วก็ประมาณตัวเองว่ายารักษาโรคไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเน้นย้ำแบบนี้เสมอ อย่าลืมวางแผนการกินการนอนและการใช้ชีวิตเพราะถึงแม้การวางแผนจะดูวุ่นวายในช่วงเริ่มต้นแต่มันทำให้ชีวิตสุขสมบูรณ์เมื่อการวางแผนนั้นถูกริเริ่มขึ้นมาณวันนี้มันก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้เพียงแต่รับประทานยาอย่างเดียวเราพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองผมยังเชื่อเสมอว่าหนังสือนี้เน้นย้ำในหลายๆจุดไม่เป็นโรคร้ายแรงที่เราพบเจอหรือว่าปัญหาต่างๆที่เราประสบกันอยู่ทุกวันนี้หนังสือเล่มนี้ก็มักจะเน้นย้ำอยู่เป็นประจำว่าการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดจริงๆถ้าเกิดสมมติเราไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยผลลัพธ์ที่ออกมาจะไม่ถูกเปลี่ยนแปลงแน่นอนเรามีสื่อโซเชียลมากมายสมัยนี้มี TikTok ที่ป้อนข้อมูลให้กับเราภายในไม่กี่นาทีเราเรียนรู้เรื่องการกินการนอนผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆแต่แน่นอนนั่นคือความเป็นจริงทั้งหมดหรือเปล่า มันคือคำถามที่เราต้องหาคำตอบต่อไปเรื่อยๆว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะบ่ายหน้าไปยังความสุขสมบูรณ์อย่างสิ่งที่เราต้องการจริงๆไหมเหมือนกับว่าสื่อบางอย่างพยายามจะสื่อสารให้กับเรารับรู้ว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมดแต่เราก็ต้องหาข้อมูลต่อไปเรื่อยๆตามความสามารถที่เรามีอย่างน้อยที่สุดหนังสือเล่มนี้อาจจะไม่ได้เป็นหนังสือที่มาครอบคลุมว่าเราควรจะมีชีวิตที่ดีได้ทั้งหมดทั้งมวลแต่อย่างน้อยที่สุดการที่เราใช้ยาให้เกิดประโยชน์การเราใช้วิตามินที่เสริมสร้างไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือการบำรุงหรือว่าการดูแลร่างกายของเราเองก็ยังเป็นประโยชน์ในแง่มุมหนึ่งแต่เราต้องรับประทานอย่างถูกวิธีและอย่าลืมเด็ดขาดที่จะต้องปรึกษาเภสัชเสมออย่าพยายามตัดสินเพียงแค่สื่อเดียวหรือว่าความรู้เพียงความรู้ข้อมูลเดียวเราต้องสอบทานตัวเองเรื่อยๆการกินยาทุกอย่างมีผลต่อร่างกายทั้งหมดทั้งสิ้นแม้กระทั่งวิตามินก็ตามห้ามเพิกเฉยเด็ดขาดเพราะนี่คือสิ่งที่สำคัญจริงๆมีหลายคนที่ไม่เคยออกกำลังกายหรือว่าประมาทในการใช้ชีวิตว่าไม่จำเป็นออกแรงไปกับร่างกายนี้แต่หารู้ไหมว่าการออกกำลังกายคือสิ่งสำคัญมากยุคปัจจุบันนี้ที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดก็คือคนยุคสมัยใหม่รุ่นผมรุ่นเด็กกว่าเราทำงานกันแบบนั่งโต๊ะเราอาจจะไม่ต้องทำงานโดยที่เราต้องเดินทางอะไรเลยเรามีคมนาคมหรือว่าขนส่งที่สะดวกสบายมากขึ้นกว่าอดีตเยอะเราไม่จำเป็นต้องต่อนั่นต่อนี่บางคนสมัยก่อนเนี่ยต่อรถต่อเรือขึ้นมอเตอร์ไซค์ต่อแท็กซี่โอ้โหเราขึ้นเหนือลงใต้ตลอดเวลาเราเดินทางแต่ละวันเนี่ยเหมือนกับเราต้องเจอข้าศึกต่างๆอุปสรรคต่างๆนานาที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตของเราในทุกๆวันแต่สมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเราไม่ต้องทำงานในสิ่งที่เราต้องเดินทางไปเราไม่ค่อยเจอลมแดดลมฝนเพราะเรามองว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเผชิญหน้าแบบนั้นเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบต่อผิวพรรณหรือรอยในใบหน้าของเราเราก็จึงหลีกเลี่ยงแล้วก็กลายเป็นว่าร่างกายของเราผิวพรรณของเราจะอ่อนแอไปโดยปริยายนั่นจึงหมายความว่าการออกกำลังกายนี้ผมจึงเน้นย้ำเป็นประจำว่ามันสำคัญจริงๆถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่สำคัญเลยแน่นอนผมเชื่อว่าหนังสือหลายๆหนังสือจะไม่พูดถึงและตัวผมเองก็จะไม่ค่อยทำในสิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบเลือดระบบไหลเวียนโลหิตหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่เราต้องใช้ความคิดให้มันโฟลว์มากยิ่งขึ้นการออกกำลังกายนี้มีส่วนจริงๆและสำคัญอย่างยิ่งถ้าเกิดสมมติเราไม่ทำอนาคตเราก็จะมีผลพวงที่ไม่ค่อยดีตามมาอย่างแน่นอนซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยสุดท้ายนี้โรคอ้วนและโรคเบาหวานก็ยังเป็นเรื่องกวนใจสำหรับคนที่ชอบกินของหวานเป็นประจำรวมไปถึงระบบเผาผลาญของร่างกายที่จะถดถอยลงไปทุกวันเมื่อแต่ละประเทศนั้นมีโรคประจำตัวที่แตกต่างกันโรคอ้วนโรคเบาหวานก็ยังครองอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกาอยู่ดีเราก็จึงต้องกลับมาที่ประเทศไทยของเราเองว่าเรานั้นมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรมากที่สุดเราก็ค่อยๆแก้ไขกันไปเราโรคมะเร็งเนี่ยติดท็อป 10 อยู่แล้วไม่ต้องห่วงเราจึงค่อยๆเรียนรู้ว่าถึงแม้เราจะไม่เป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคอื่นเราก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันการงดของหวานการเรียนรู้เรื่องของ ระบบร่างกายของเราที่สามารถที่จะแยกย่อยโมเลกุลของความหวานในร่างกายของเราได้จริงๆหรือเปล่าแต่ละคนนั้นมีอินซูลินหรือว่ามีสารที่ทำหน้าที่เป็นตัวละลายของน้ำตาลเนี่ยไม่เท่ากันเราก็จึงมีปัญหาของการเป็นคนที่อาจจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเร็วไม่สามารถกินของที่หวานมากขึ้นได้หรือว่าเราอาจจะต้องปรับมากินในเรื่องของการลดน้ำตาลหรือว่า zero cal มากยิ่งขึ้นถึงแม้ว่าสารที่มันแทนน้ำตาลมันอาจจะสามารถทำได้จริงแต่การลดน้ำตาลเลยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ผมก็จะมีความคิดที่เข้าใจคนที่ชอบน้ำตาลมากๆว่าทุกคนที่ชอบกินของหวานยังไงก็ชอบกินของหวานมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยแต่อย่าลืมเด็ดขาดให้เราออกกำลังกายให้เรามีความคิดที่จะลงใจฝึกสติฝึกปัญญาในชีวิตประจำวันสิ่งนี้มันสำคัญจริงๆถ้าเกิดสมมติเราไม่ทำสิ่งเหล่านี้เลยพลังใจพลังชีวิตจะไม่เข้ามายังชีวิตของเราเราจึงต้องพยายามให้มากยิ่งขึ้นและอย่าลืมเด็ดขาดว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของคุณเริ่มต้นแต่วันนี้ไม่ว่าเราจะเป็นโรคอะไรก็ตามเราจะมีโอกาสรักษาหายเพราะหนังสือเล่มนี้เน้นย้ำมากๆว่าแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ทุกคนพยายามเร่งสร้างไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคภัยต่างๆให้แก้ไขได้ทันท่วงทีได้มากยิ่งขึ้นในณวันนี้อนาคตอันใกล้นี้เราจะพบนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นและสุขสมบูรณ์ขึ้นได้จริงผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ